ใช่อาดี มาคนละ2-3
อ๋อ
ปีแหละนี่คนนี้ก็มีอยู่ ตอนนี้ปลูก7 ไร่7 ไร่ก็ใช้อาดีมาละ3 ปีแค่คนครับผม คือตอนนี้นะผมอยากจะแนะนำว่าที่มานั่งรอเนี่ยคือเป็นสมาชิกที่ใช้อาดีทุกคน
อ่ะ ผลงานอาดีมันต้องมีอย่างนี้สิ
ครับ
นะคือใช้คนละกี่ไร่มีใช้มากี่ปีคือผม พอรู้คร่าวๆอยู่
โตขึ้นเยอะ
คือทั้งนี้มีอยู่7 ไร่นะ
ครับ
มีปลูกแล้วก็ใช้อาดีมาละ 3 ปี
กายนี่ใบมัน
ครับ
ไม่ค่อยสวย
3 ปีใช้มาละ3 ปีอีกคนนึงก็มีอยู่2
อ๋อ
ไร่ก็ใช้มาแล้ว3 ปีเหมือนกัน
อ๋อครับ
นะ แล้วก็
เอา
อี
กินเลย
เจ้านี่ก็ใช้มานี่อันนึงเขาก็ปลูกนั่นก็มีทุเรียนทุกคนแหละปลูกบริเวณนี้
อือหือ
ทุเรียนเป็นไงบ้างครับสมบูรณ์เหมือนของเขาไหม
ค่ะใบก็เริ่มสวย
ไม่ก่อนใช้อะครับ
อ๋อ ก่อนใช้มันมีเพลี้ยลง
อ๋ออ่อนแอเรื่องแมลง แล้วก็ใบความเขียวความโตล่ะ
อ้าว
ก็เพิ่งเริ่มใช้ประมาณได้3 ครั้งอยู่เลยค่ะ
อืม
อันนี้
คือเขาเอาไปขวดนึง
ปากกา
แล้วแตกต่างไหมหลัง
เอาไปทดลอง
แล้วก็ไอ้
จากใช้ ดีขึ้น
เล่มเล็กอะ
พอดีมันก็มีแตกต่าง
เล่มเล็กๆอะเนาะ
อืม
ใบมันก็จะเริ่มดีขึ้นเพราะว่ามันได้ฝนได้ปุ๋ยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คือเราไปซื้อต้นพันธุ์เขาประจำก็เลยบอกเอาไปลองดู
ครับ
เขาให้ไปลอง แล้วก็ผมก็บอกว่ามาดูของเราก่อนพอเราพอใจใช่เราถึงไปใช่เราไม่ได้บังคับนะ <laughs> มาดูก่อนว่ามันคือไหม
ขอวางหน่อย
คือคนเอาไปใช่ทำไมคือเราอย่าไปใช่ <laughs> ใช่ไหมครับ คือวันนี้นะอยากให้อาจารย์มานะคือพวกผมก็มีแต่มือใหม่กันเนาะ
ครับ
แต่ที่นี่ผมอยากจะให้อาจารย์นี่แนะ
ครับ
นำว่า เราว่าที่จงกิ่งแขนงใบเนี่ยเราจะตัดตอนไหนใช่ไหม
ครับ ครับ
อ๋อเดี๋ยวด้วย
แล้วก็ เราใส่ปุ๋ยอะไรก่อนทำเร่งออกดอกคือปุ๋ยสูตรอะไรคือพวกผมไม่รู้กันไง
ครับ ครับ ครับ
นะก็มีแต่มือใหม่กัน
ครับแต่ในข้อมูลของกรมวิชาการเกษตรอะมันก็มีเป็นสูตรสำเร็จบอกเราอะแหละ
ครับครับครับ
แต่บอกให้เทคนิคการคิดอ่ะก็คือบำรุงใบเนี่ยส่วนใหญ่อะจะให้เท่าเท่ากัน
ครับ ครับ
นะ ส่วนปุ๋ยที่เขานิยมก็คือ8 24 24
พี่เอ๊ะพี่
ตอนที่จะสะสมดอก ส่วนใหญ่เขาก็จะใส่ประมาณนั้นใช่ไหมครับส่วนใหญ่จะใส่ประมาณสัก ไม่เยอะหรอก4 กรัมอะไรเงี้ยสี่กำมือเออ
กับมืออะ
แต่ตอนนี้นะผมที่ใส่นี่ผมใส่ไปละ8 วันผมใส่สูตรนี่
ฮะ
สูตรอะไร
10 10 5 3 3
ก็สูตรนี้มันเป็นสูตรออกดอก
สาม
10 5 3 3
เสมอหลัง
ครับ
เป็นสูตรที่ สะสมตาดอก
ใช่ใช่
อ่า อันนี้แสดงว่าจะเอาไว้ดอกใช่ไหม
ก็ถ้ามันเป็นไปได้มันก็ดูว่ามันจะพอไปได้ยังมันกำลังแทงดอกแทงยอดนี่นะ
อ่า อ่า อ่า
อ่าอ่า
หรือไม่ก็8 24 24อะไรเงี้ยหลักการคิดประมาณนั้นอ่ะ
อ่าอ่า
อีก20 วันดอกออกถึงตัด
อ๋อดอกออกก่อนค่อยตัดใช่ไหม
อ่ะอีก20 วันดอกออก
ไม่ ก่อน
อ๋อก่อนดอกออกใช่ไหม
ใช่เพื่อเร่ง
อ๋อ อืม
อย่าเพิ่งตัดก่อนนะครับ ถ้าตัดก่อนลูก
อ่า
ดอกจะมาออกปลายกิ่ง
อ่า
อ๋อ
เออ
คือเราให้ปุ๋ยเร่งดอกไปเนี่ย
ครับ
อ่า ปุ๋ยอ่ะ
เราอีก45วันเนี่ยดอกมันต้องออก
ครับ
นึกออกไหม
ครับ
อ่า
ทีนี้ระหว่างเนี้ยก็ต้อง งดน้ำ
ให้มันเครียด
ระยะห่างของการงดน้ำก็ประมาณ7 ถึง 10วันเงี้ย
10 วัน
พอเรางดไปปุ๊บเนี่ย ใบจะเริ่ม มีอาการ
มันจะอยากน้ำถ้าคนดู
ไม่สวยละใบจะมีอาการ
คน เหี่ยวๆประมาณเขาจะดูสัก10
เหี่ยวเหี่ยว
โมง
ซีดซีดบิดบิดอะไรเงี้ย
10 โมงเขาจะดูใบมันอยากน้ำ
อ่า อ่า
แต่ต้องคอยสังเกตดูนะ
พอซีดซีดบิดบิดปุ๊บ
ครับ
ใช่ พอยังไ
ยัง
ม่เหี่ยวเราก็
อ่า
ยืด ยืดเวลาการ
ให้มันเครียดอ่ะ
อดน้ำเข้าไปอีก แทนที่จะ7
อด
วันแล้วก็ยืดไปอีก10 วัน
เปิดเป็น 10 วันเผลอ 15 วันอีกด้วย
อะไรเงี้ย เออ นะ
อ่า
ทีนี้พอมันเริ่มแตกตาหรือว่าเริ่มออกแล้วใช่ไหม
อ่าเป็นตาปลา
เป็นตาปลาพอมันออกตาปูตาปลาเขาขาวปุ๊บเราก็เลอะให้นิดนึงค่อยๆไปละนิดละนิดขึ้นไปเรื่อยไป
ประมาณนี้ครับ ผม นิดหนึ่ง ครับพยายามดูนะครับ
ใช่ใช่ใช่
พยายามขึ้นไป
อย่าไปให้มาก ค่อยๆประคองน้ำเราเรียกต้องประคองน้ำ
ถ้าให้มากแล้ว ประคอง ทะลองว่า
70%น่ะ
อ่า
ครับครับทีนี้ทะลองว่าพอมันออกมาว่ารั่วเป็นดอกอะเนาะ
อ่า
เราต้องให้น้ำอีกประมาณกี่นาที
ดอกขาว ดอก
โอ้โ
เต็ม
ดอก
ห
ที่
ขาวอะดอกขาวต้องให้มากหน่อย
พอขึ้นดอกขาวเนี่ยพอรั่วเป็นดอกอะเราถ่ายประมาณสัก30
เออ
นาที
มัน
ก็ให้แบบเต็ม100%แล้วก็พอมันเริ่มจะดอกบานแล้วก็ลดลงมาเหลือ70เหมือนเดิม
อ๋อ อ๋อ
ดอกบานต้องรดน้ำนะ
เออ
เอาสักช่วงหัวกำไรนะพอหัวกำไรซึบเราก็
ถ้า
เริ่มสตาร์ทน้ำละ
ลดน้ำนั่นใช่ไหม
ใช่ใช่
เพราะว่าเขาต้องการละ ช่วงนั้นอะ
เขากินอาหารเยอะ
มันจะมีจังหวะ
มันดูดอาหารเยอะละมันต้องกินจุ
มันจะมีจังหวะ
พอมันเป็นตาปูตาปลาเสร็จแล้วมันก็จะเป็นไอ้มะเขือพวงเล็กใช่ไหม
เออ
มะเขือพวงเล็ก
เออใช่
พวงเล็กแล้วก็เป็นเข้ามาพวงใหญ่
เราให้น้ำปกติเลย ครับ
พอพวงใหญ่ปุ๊บมันจะเป็นไอ้หัวกำไรเขาเรียกหัวกำไรใช่ไหม
ใช่
ฮะ
เออแล้วก็ดอกขาว
หัวกำไรเสร็จก็ดอกบานใช่ไหม
ดอกขาว
อ๋อดอกขาวอ๋อ
เล็กเล็กเล็กออกมาขาวๆ
อ่า
อ๋อปี
กำลังเริ่ม
อย่างเงี้ย
ขาวๆใช่ไหม
แย้ม
เออ
อ๋อ
นะครับกำลังเริ่มแย้ม
เราก็ให้ น้ำครับ
ไอ้ตัวนี้ขีดพอบานไอ้ขีดตลอดไปจนไป
ตลอด ได้
คือ
เรื่อยๆไปเลย
อย่างงี้ หลักวิธีใช้ RD 251นี่นะ สมมติว่าเลี้ยงใบอยู่เนี่ยฉีดใบ
อ่า
ครับครับ
ใบจะงาม
อ๋อ
พอดอกออกปุ๊บเราก็
ใต้ทรงพุ่ม
เริ่มจะเอาดอกไว้ในฉีดกิ่งละ
<laughs> อ่า
ทำให้เขาสะอาดละ ทำให้เขาพร้อมที่จะออกพอออกดอกปุ๊บเราก็ฉีด ฉีดพื้นแล้วก็ฉีดดอก
ครับ
ใบไม่ต้อง
ถ้าเราฉีดใบมันจะแข่งกัน
อ๋อ
เดี๋ยวทั้งดอกทั้งใบออกมามันยอดออกมาเดี๋ยวมันจะไม่ไหว
ไม่รู้แล้วปีกายนี่ไม่รู้แล้วซัดทั้งใบทั้งดอกเลยทิ้งออกพร้อมกันหมดเลย
พอแข่งกันปั๊บ มันจะออกยอดอ่อนไปเรื่อย
ใต้ทรงพุ่มใต้ทรงพุ่มครับ
นึกออกไหม มันอันตราย
มันใต้ทรงพุ่ม
ตอนเป็นหางแย้
<laughs>
ครับ
อ่า
อ๋อ
ถ้าเรา ฉีดหมดเลยเงี้ย
ครับครับครับ
เราก็เน้นเฉพาะดอก พอออกลูกเราก็เน้นเฉพาะลูกกับพื้น
อ๋อ
อ่า
เน้นเฉพาะ ฉีดเฉพาะลูกเนี่ย ใบเขาก็จะไม่สวยนะ
ครับครับ
เราต้องทำใจ
อืม
ช่วงที่ให้ผลผลิตใบจะไม่สวย
ใบไม่สวยหรอก
อืม
แต่ช่วงทำใบเราก็ต้องการให้ใบสวย
โอ้มันเป็นอย่าง
อ่า
ไม่รู้แล้วล่อเขาไปทั้ง
นี้เองกันเนาะ
ครับ
คือ
ใบทั้งหน่วยนี่ใบมันก็ออกยอดก็ออก
อะไร อย่าให้เขาแข่งกัน
ที่นี่มาแข่งกันเนาะ
โอ้โหปัญหาตามมาเลยดิเนี่ย
อ่า
เราต้องเน้น
เออ ครับครับครับ
อย่าไปให้เขาแข่งกัน
อ๋อ
แล้วไอ้ลูกเท่าไข่จะมีปัญหาลูกเท่าไข่แล้วลูกเท่าปิงปองอ่ะ
อืม อืม
ครับครับ
มันจะมีปัญหามันจะแทงยอด
ครับ
อ่อนออก
อืม
หา เราไม่ต้องสนใจหรอกเราฉีดไอ้ตัวเนี้ย
อืม
RD ตัวเนี้ยใต้ทรงพุ่มอย่างเดียวไม่ต้องโฉบข้างนอก
อืม ครับครับครับ
นะครับ ให้ไปเลย
ถ้าทุเรียนเป็น ขนาด อะไรเท่าขวดหรือกระป๋องโค้กหรืออะไรเงี้ยเท่ากระป๋องอ่ะ
ครับ
มันมีเม็ดมีอะไรแล้วเนี่ยเราไม่ต้องกลัวละ
ใช่เขาสร้างเมล็ดแล้ว
ช่วงนั้นเราสบายแล้ว
ฉีดไปเลย
แต่ระวัง
ฮะ
อืม
ช่วงระยะไข่หรืออะไรเงี้ยระวังการให้น้ำอ่ะ
อ๋อ
ครับ
น้ำต้อง
อย่าเยอะ
มันผมว่า
อ๋อ
ถ้าให้น้ำเยอะแล้วไปเลย
ทุเรียนเนี่ย
นะเออ
มันอยู่ที่การให้น้ำของเรานะ
เออ
เราจะไปบอกว่าต้องให้น้ำกี่นาทีเท่านู้นนี้ไม่ได้นะครับเพราะดินไม่เหมือนกันเรา
อืม อืม
อ๋อ
ต้องสังเกตสวนของเราเองนะครับว่าดินเราอมน้ำขนาดไหน
ใช่
นะต้องรู้ด้วยตัวเองนะ เจ้าของสวนนะไม่ใช่ว่าใช่ดินไม่เหมือนกันครับการอุ้มน้ำการดูดน้ำยังไงอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคือสิ่งสำคัญน้ำเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำคัญที่สุดเลยเรื่องน้ำ ครับการ control น้ำระยะตั้งแต่มีดอกเป็นตาปูตาปลามีดอกจนออกลูกเท่าไข่นะครับอันนั้นสำคัญที่สุดเลยตรงนั้นนะเหมือนเลี้ยงลูกอ่อนอ่ะ
แต่ สวนทางตะวันออกเฉียงเหนือมันเนี่ย ไม่หนักใจเรื่องการให้น้ำเพราะว่า
ใช่เพราะมันที่สูง
ดินระบายน้ำได้ดี
ใช่ใช่ดินดีครับดินระบายน้ำได้เร็ว
ใช่ ดินมัน
ฝนตกนี่เต็มขังเต็มเนี่ยไม่เกิน20 นาทีหายหมด
อ่า
นะเรื่อง
ดินระบายน้ำได้ดีไม่ค่อย
ครับ
น้ำได้ดี
มีปัญหาตรงนี้
ครับ ครับ
ถ้าสวนด้านล่างอะ ระวังเยอะ
ครับ
จะมีปัญหาก็เฉพาะ
อืม
ขาดแร่ธาตุอาหารแหละ
อืม
ครับ
สวนเขต
นิดนิดหน่อยหน่อยๆไม่มาก
ดินสะ ดินร่วนปนทรายเนี่ย
อ่า
นะ เราก็ให้ธาตุอาหารให้เพียงพอแล้วก็ฉีดตัวนี้ประจำ
แต่ตัวนี้อะตอนนี้ตัวนี้นะเฉพาะตัวนี้ผมก็ขีดทุก7
อ่ะอย่าทิ้งเขา
วัน
ครับ
อ่า
นะขีดทุก7 วัน
ครับ
ครับสมมุติว่า อันเนี้ย
อ่า
ควรจะออกดอก วันที่เท่าไหร่เดือนอะไรเนี่ย
อันนี้เดือนธันวา
เดือนธันวา
ธันวา ครับ
ประมาณ
ประมาณกลางกลางเดือนอ่ะ
พฤศจิกา45 วันพอดีนะ
ใช่
ครับครับครับ
ครับ
เริ่มงดน้ำได้ละ
ครับครับอ๋อ
เบาน้ำลงค่อยๆแล้วก็หยุดลง
อืม
เบาเบาลงอ๋อ
ไปเลยครับ
ครับ
ครับครับ
แล้วใบแก่ก็เฉือนเลย
เริ่มงดน้ำเลย
ครับ
มันก็จะออกประมาณธันวาแหละ
วันที
อ่า
ปกตินะ
่
ครับ
วันที่ประมาณ25วันที่25 หรืออะไรเงี้ย
ประมาณ 20 25
เริ่ม เริ่มตัดแขนงได้ละ
อ่า
อ๋อ
ตัดแขนงอย่างที่ผมบอก
พบ
อันนั้นที่มันแก่เนาะ
นะครับ
ตัดแขนงแล้วก็ฉีด
ครับ
แล้วก็
ตอนนี้ปล่อยมัน
ฉีดอาดี
ครับ
แล้วก็ให้น้ำ บูมน้ำเลย บูมน้ำเนี่ยไปค่อยๆให้ทีเดียวแบบ ถ้าจะให้ดอกออกอ่ะ
อ่า แล้วก็
อีก 20 วันเนี่ย
แล้วก็หยุดเลย
เราตัดตรงนี้ปุ๊บเลยเห็นไหม อีก20 วันออกดอกอะเราตัดตรงนี้ไประหว่างที่ตัดอะเราบูมน้ำเลยแล้วก็มันก็จะออกดอกออกมา
ตกใจ อ่า
อ๋อ
ใช่ไหม มันต้องทำเป็นธุรกิจแบบนี้แหละ
ครับ
บางทีนะ
<laughs> อ่า
ไปให้น้ำไม่ถึงขึ้นมาเงี้ยบางทีอ่ะ
อ่า
มันก็ กระปิดกระปอยออกมา
อ่า
ดอกมันก็น้อย
ประมาณนั้นแหละ
อ๋อพอเรางดน้ำพอมันเครียดแล้วใช่ไหม
ใบบิด
มันเครียดไงใบมันจะบิด
เครียดแล้วปุ๊บเราให้น้ำมากเลยหรือว่า
อ่า
เป็นแบบให้น้ำระดับปกติเลย
อ๋อปกติก่อนมันก็ออกอ๋อมันก็ออกไปอ๋อครับครับ
100% เลยอ่ะ ใช่ไหม ระหว่างนั้นเราตัดไอ้นี่แบบ ตัดกิ่งให้เสร็จเร็วเร็วที่สุดไม่ใช่ทยอยตัดนะ ต้องระดมเพื่อนๆมาตัดเลย
ทีเดียวนะ
อ่าใช่ใช่
ครับครับอ๋อตัดทีเดียว
บางคนก็ทำที่สวนใหญ่ๆก็ทำแค่2 วันจบเลย
อืม
โอ้นี่วันเดียวก็เสร็จแล้ว
สร้างความพร้อมไง
อ่า คือตัดให้พร้อมกัน
สตาร์ท สตาร์ทให้พร้อม
ดี
มันเวลาออกมันจะได้พร้อมกันเนาะ
ครับ
ใช่
อืม
นี่แหละทำต้องเป็น
อ่า
มัน
ธุรกิจแบบนี้แหละ
ใช่ถ้า
อ่า มันต่อไปเราก็จะทำง่ายขึ้น
อืม
เราตัดทีเดียวเท่าของมันกัดออกของมันเมื่อ
ครับ
รวดเดียวเลย
ครับ
ก็ ทุเรียนก็จะไปแก่ก็นู่นแหละ อ่าถ้าออกธันวา
ว่า
ธันวา มันต้องนับจากหางแย้ไปอ่ะหางแย้ไป 104 เดือน
อีก4 เดือน อืม
มกราคุมภามีนา
มีนาเม
เม
เมษา
ษา
ษาไปตัดเม
ละ
พฤษภา
ษา
นั่นแหละนั่นแหละ
ตัดพฤษภา
ตัดเมษาถ้าออกถ้ามันออกช่วงนั้นนะ
เออเออ เออ
มันจริงๆอ่ะถามจริงๆที่มันแก่ที่ว่าเต็มที่จริงๆมันกี่วันเนี่ย
แล้วเวลาเมษาพฤษภา
ก็120 วันนับจากหางแย้แหละส่วนใหญ่อะ
120 วัน
หมอนทองอะนะแต่ถ้าพันธุ์อื่นมันจะเร็ว
อืม
ใช่ไหมอย่างอะไรนะ
อ่า พันเบาไอ้ พวงมณี
เออ
ไอ้กระดุม
พวกนั้นอะ
นะฮะ
พวกนั้นจะ
อันนั้นก็เป็นเขาเพื่อเป็นพันเบา
110วัน นะครับ
อ่า125 วันนะครับถ้าเกิดเราจะทำส่งจริงๆอ่ะ
มันขึ้นอยู่กับ สายพันธุ์
นะ
ไม่เราตัดให้มันเต็มร้อยจริงๆ 125 130อะไรเนาะพอดี
เต็ม 125 วัน 125 วันครับ
อ๋อดูก็ดูเอา
อ่า
ดูเอาละเนาะ
ดู
ดูเอาทางอื่นด้วย
อ๋อ
บางทีบางทีบางที
นับวันด้วย อืม
120 วันเนี่ยฝนมันตกลงมามันคืนนะครับ
ครับ ครับอ๋อคืน
อืม
มันคืนมันก็จะยืดไปอีกเมื่อมันกินน้ำขึ้นมาเข้าไปไงถ้ามันแดดดีๆมันก็จะ
อืม
อืม
ตรงของมัน
อืม อืม
เออมันก็อย่างนี้แหละ <laughs> อืม
ช่วง ช่วงช่วงแก่ใกล้ใกล้เก็บอะ
อืม
สูตรปุ๋ยต้องหลังต้องยกขึ้นมาอีกสักห้า
สูง อ่า
สมมติว่าพี่ใส่
อืม
อ่า
เท่าไหร่10 5 30ใช่ไหม
อ่า
ต่อไปก็15 35เลย
อ๋อครับครับ
ครั้งสุดท้ายอะ
ครั้งสุดท้าย
ก็ก่อนเก็บประมาณ15 วันอะ
ก่อนเก็บ15 วัน
เออ
ก่อนเก็บ 15 วันเนาะ
หรือยี่สิบวันอ่ะ 20 วันอ่ะ
20 วันอะ กระดกเลย
แต่ปีที่แล้วไปเนี่ยผมก็ไม่รู้อะเนาะเขาบอกว่าดูในคลิปก็บอกทางอุบลก็ใส่สูตรเสมอว่ะ
เออ เออ
เหลือสัก 15 วันอ่ะไม่
แล้วแล้วแต่เสีย
ไม่
ใส่สูตรเสมอเสร็จแล้วที่นี่ใบมันออกมารัดยอดเลยที่นี่เป็น
อ้าว เอาไปสู่เสมอ
มันแข่ง
เรื่อง
เร่งไป
กัน
เลยที่นี่
ไม่ใช่
มันแข่งกันไง
เออ
เออ
อย่างที่เล่าให้ฟังว่า
เป็นเรื่องเลย
อ่า
อย่าให้แข่งกัน
ใช่ทีนี้พอปกติทุเรียนรสชาติมันจะดี
อืม อ่า
อ่า
ดีเปี้ยเลยนะแต่ที่นี่พอว่าใส่สูตร15สูตรเสมอไปปุ๊บ
อ่า
มันแทงยอดพอแทงยอดพอรสชาติเพี้ยนเลยทีนี้
อ้าว
เออ
เออไปเลย
ไม่หวานไม่หวานไม่หวาน
ยอดดึงยอดดึงอาหาร
อ่า ยอดเพี้ยนเลย
ไม่หวานมัน
ค่ะ ชื่อธัญนันท์ชัยสุขค่ะ
เปิดปากหน่อยเปิดปากหน่อย
อ่า
ไม่เป็นไรเรามียาดี
อ่า
ไม่เราฉีดวัคซีนทุกคนละ
อ่า
ฉีดเหมือนนั่นแหละ
เอาแล้วมีต้นกล้าตัวเองด้วยแล้วจำหน่ายต้นกล้าด้วยใช่ไหมเอาบอกเขาด้วยว่าแถวนี้มาเอาต้นกล้ากับคุณก็ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
เนี่ยลูกค้าเขาทั้งนั้นเลยเนี่ย
เออ อ่า
อ๋อก็ลุงหมงแกก็แนะนำมาค่ะลูกค้าไปซื้อที่สวนของที่บ้านพนาหนองหินนะคะหมู่
อยู่เขตคอนบุรี
เอาอยู่คอนบุรีเหรอฮะ
ค่ะ
อ๋อ
อาจารย์ตอนนี้มันอยู่จุดที่ของสามอำเภอ
ครับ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 
อยู่ตรงจุดสามแยก
อ๋อ
หนองบุญมาก
หนองบนมาก
โชคชัยคอนบุรี
อ๋อมีต้นกล้าจำหน่ายตลอดเลยใช่ไหม
ค่ะมีตลอดค่ะค่ะ
อ๋อก็ไปเอาได้นะครับไปสอบถามบอกเบอร์เขาหน่อยได้ไหมเขาจะได้โทรมาถามต้นกล้าไปซื้อต้นกล้าอ่ะ
อ๋อ ได้ค่ะเบอร์ติดต่อนะคะเบอร์0613093366ค่ะ
ช้าๆนิดหนึ่งนี่เดี๋ยวก็มา <laughs> ครับ
0613093366ค่ะ ค่ะ
ต้นกล้าแล้วครับต้นกล้าเขาใช้ผลิตภัณฑ์
ไป เอาต้นกล้ามาจากไหน
เอามาจากชุมพรค่ะ
อ๋อ
พันธุ์มีพันธุ์อะไรบ้าง
มีหมอนทอง ก้านยาว มูซังคิง แล้วก็พวงมณี
อ๋อ
ชะนีก็มีนะคะ
ราคา
สูงเท่าไหร่
สูงก็ประมาณ
มีกี่ไซส์ครับมีกี่ไซส์อ่ะ
มี 70เซนขึ้นไปอะค่ะ
อ๋ออ่ะ
มีต้นเล็กถุงเล็กแล้วก็ถุงขนาดเบอร์5
เลี้ยงไว้กี่ปี
เลี้ยงไว้ที่เอามาก็ประมาณสัก เต็มที่แล้วดินมันแน่นแล้วค่ะประมาณสาม
อ่า
ไม่น่าเกินปีมั้ง
ค่ะไม่เกินปี
อ้าว
เมื่อเจ้านี่เขามาไม่ถึงปีครับพอมาไม่เกิน2-3
เพราะ
เดือนก็หมด
อ๋อ
เขาสั่งมาขายดี
แสดงว่า
อ๋อ
อะไรอะเวียนไปเรื่อย
เขาก็เขา
ครับเวียนเลย
ส่ง
เขา
ส่งไปเรื่อย
กำลัง
ค่ะปลูกด้วยค่ะปลู
แต่เขาก็มีสวนทุเรียนนะเขา
กด้วย
ปลูกอยู่ประมาณ
ค่ะ
300-400แล้วมั้งถึงไหม
ฮะ
ประ
ประมาณ 300-400 ต้นนะต้นใหญ่ๆเหมือน
มาณ 300
อ๋อเออ
กัน
ที่ไหนอะ
เท่ากับ
ที่ไหน
นี่พนาหนองหินเนี่ย
ลุงหมงเพราะว่าแกแนะนำว่าปุ๋ยอันเนี้ยค่ะ
เหรอ อ๋อ
ก็คือไปด้วยกันก็เลยแนะนำให้ไปใช้ละขวดหนึ่ง
อ๋อ
อืม
ที่นี่เขาก็จะใช้ต่อหรือถ่ายตัดสินใจเองบอกให้มาดูพวกผม
อืม
ถ้าพอใจใช่ค่อยใช่ไม่พอใจถ้าไม่ถูกใจก็อย่าไปใช่แล้วก็บอกอย่างนั้นนะ
เออเออ เออเนาะ
ทำไมตัดสินใจใช้ล่ะ
อ่ะ
ก็มันจะมาดูที่สวนก็ของแกก็ใบเขียวเนี่ยค่ะก็เลยแบบมันก็ดี
อ๋อไม่เห็นผลงาน
ค่ะมาเห็น
เอาแล้ว
ก็ให้มาดูเองไงก่อนจะตัดสินใจใช่
ที่บ้าน ที่สวนได้อย่างนี้มั้งไหม
ก็เริ่มแล้วค่ะเพราะว่าก็ตอนแรกยังไม่ได้ใช้พวกนั้นก็ใช้แต่ขี้วัวก่อน
ขี้วัวก็ใช้ยา
อ๋อ
ยังไม่ได้ใช้อะไรเลย
ฉีดพวกเคมี
แมลงเข้า
ค่ะก็มีแมลงเริ่มเพราะว่าหน้าฝนมันแมลงมัน
แมลงเยอะ
ก็คือตอนนี้นะเขาวันเขาคุยกับแฟนเขาน้องบอกว่า ขีดผสมเอเคมีเนี่ยขีดชุดหนึ่ง เมื่อประมาณเท่าไหร่เขาบอกมัน2,000 กว่า
อืม
ใช่ไหม
อืม
ต่อชุดใช่ไหมเคมีใช่ไหมทีนี้ของผมก็ขีดเนี่ยชุดผมผสม1,000 กว่าลิตรผมก็ บางวันก็บางครั้งหมดทีละ600-700 บาท
อ๋อหลักร้อยวะหลักร้อยวะ
ถ้าบวกยา ไปหน่อยประมาณ1,200 1,300แค่นั้นแหละแต่ของเขาเจ้านี่เขาขีด
อ๋อ
เคมีนี่ก็อยู่ประมาณ2,000 กว่าเพราะนั้นคุยกับแฟนเขาบอกว่า
น้ำกี่ลิตรล่ะที่ใช้ฉีดในสวนเนี่ย
แต่ ฮะน้ำกี่ลิตร
ครั้งหนึ่งอ่ะ
เป็นพันนะ พัน
สามถังถังพันลิตรใช่ไหมฮะ
สองถัง2,000 ลิตรครับ
2,000 ลิตร
2,000 ลิตร
2,000 ลิตร
ถังใหญ่
ก็ใช้ไม่เกินขวด
อ่า
อ๋อ
ขวดหนึ่งก็ใช้แค่
ขวดหนึ่งก็โอเคก็ได้2,000 ลิตรก็ไม่เป็นไร
2,000 ถึง 3,000 ลิตร
ครับ
ประหยัด
ประหยัด
เราจะได้ประหยัด
ประหยัดไหมอะ
ก็คือก็เขาจะใช่ไงก็ผมก็บอกให้มาดูก่อน
อ๋อเขามีหลายรุ่น
มันมีต้นพันธุ์ตอนบางทีก็เอาต้นกล้าที่มันสูงประมาณเมตรหนึ่ง
ครับ
บางทีก็ต้นเล็กประมาณ80 เซน70 เซนมันก็เลยมีหลาย
อ๋อ อันนี้ต้นกล้าคุณเอามาตั้งปุ๊บเนี่ยคุณใส่น้ำพ่นไปเลยครับ
อ๋อ ค่ะน้องโมบอก
ทุก 3 วันก็ได้แต่คุณต้องใส่ปริมาณที่มันน้อยนะครับสัก3 ซีซี
ฝาในสีขาว
เออเอา
ไม่ฝาไหนมันไม่ใช่5 ซีซีนะครับนะ
เอา8 ซีซีแปด
แปด
8
อ่า
ครึ่ง
8 ถึง 10อ่ะ
อ่า
ครึ่งพอดีเลย
พอดี
ครึ่งฝายในพอดีเลย
ครึ่งฝักอ่า
น้ำ20 ลิตร
เราดึงซีซีดีกว่า
ถ้าพ่น
แล้วใคร
ถ้าพ่นบ่อยดี
แล้วใครพ่นน่ะ
นู่นเจ้านู่นพ้น
อ๋อถ้าเป็นต้นพันธุ์จะพ่นเองค่ะถ้าเป็นต้นสูงๆก็ให้คนงานเขาพ่น
อ๋อ
เราพ่นเองแล้วเป็นไงบ้างอ่ะ
ก็
รู้สึก
ใบมันก็จะมันก็จะแตกยอด
เห็นมาตลอด
ค่ะเพราะว่ามันอยู่ในปะรำทุเรียนที่ว่าเรา
ต่อเนื่อง อ๋อ
เลี้ยงเอาไว้
ดีขึ้น ได้ผลเนาะ
ค่ะ
แล้วก็สุขภาพเป็นไงบ้างอะเราพ่นแล้ว หายใจดีไหม
ก็ปกติ
ปกติไม่เป็นไรเลย
<laughs>
พ่นอาดี
เออ
ไม่มีพิษ
อ่า
พ่นวันไหนพ่นอาดีไม่เหนื่อยครับ
ปลอดภัย สบายสบาย
วันไหนพ่นอาดีไม่เหนื่อย
อ่า
ถ้าวันไหนบวกสารเคมีไปถ้ามันมีบุ้งมีแมงก็เหนื่อยครับ
อืม
เพราะเราต้องปิดจมูกไง
ใช่ไหม
ปิดหน่อยปิด
อ๋อ เราต้องเป็นจมูก
ไอ้ที่อะไรพ่นอาดีเราไม่ปิดก็ได้ไม่เป็นไรอ่ะใช่ไหม
เออใช่
และ และเคยลองไม่ใส่ยาฆ่าแมลงเลยไหม
ก็
มี
ไม่คืออย่างนี้
มีต้นไหนบ้าง
อ่ะ
ที่
ไม่คือมันเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวผมจะอธิบายฟังว่า
ยังไง
ครับ
คือการใส่อาดีหรือบวกหรือไม่บวกเนี่ยคือผมจะดูว่าทำมันมีแมงกวนรอบนี้มีแมงใช่ไหม
อ่ะ
ครับ
มีเพี้ยจักจั่นผมก็บวกไปรอบหลังพอใบเพสลาดเสร็จแล้วมันไม่มีผมก็ขีดอาดีอย่างเดียว
ครับ
ขีดเดียว
ขีดเดียวเลย
อย่างนี้ถูกต้อง
อ่า
เราไม่ใช่ว่าจะบวกตลอดไม่ใช่
อ่าครับ
แล้วบ่อยไหมปีหนึ่งเพี้ยพบบ่อยไหม
นั่นแหละ
นี่มันปีนี้มันมีเยอะปีนี้มีบ่อยฝนมันชุกมันไม่ไหวนี่ก็มีแล้วนี่เย็นว่าจะฝนเนี่ย
ฝนชุกฝนชุกก็มีเขาก็มาตามฝน
ฝนชุกมีเยอะ ตอนนี้มันจะเป็นเพี้ยจักจั่นไงปกติใบมันจะสวยกว่านี้นะแต่นี่มันเป็นเพี้ยผมเดินดูเพี้ยเดินเต็มเลยนี่เพี้ย
อ๋อ
อ๋อ
ทีนี้พอมันเป็นเพี้ยเสร็จแล้ว
ครับ
ใบมันก็จะออกมาอย่างนี้ไม่สวยไง
อ๋อ
แต่อีเจ้านู่นอีเจ้านู่นสวยมากเลยเนี่ยเพราะว่าเขาคุมอยู่ ของผมมันคุมไม่อยู่เพราะว่าฝนมาชุก3 วันติดกัน
อ๋อ
ถึงรอบขีดแมงลงแล้วเอาไม่ทัน
อืม
แต่สวนข้างๆเนี่ยเหรอที่เขาใช้แล้วใบสวยอะ
ใช่ที่ทางผ่านมาน่ะโอ้สวยจริงๆ
ไปดู
อืม
ของเจ้านี่เจ้าเนี่ย
จะดู
ไปดู
จะดู
อาจารย์
เอา
อาจารย์
อีกสวนหนึ่งนะ
ไป
เอานะสองสวนแล้วกันงั้นวันนี้
ไปอีกสวน เอาไม่เป็นไรหรอกแม่
เนาะ เอาแล้วต้นกล้าก็มาซื้อที่นี่แล้วกันคนโคราชไม่ต้องไปไกล
บอกเบอร์อีกรอบนึงบอกเบอร์อี
เออนะเออ
ขายดีขายดี
กรอบนึง ช้าๆชัดๆบอกเบอร์อีกรอบนึง
เออเนี่ย
ติดต่อได้ที่เบอร์ 0613093366 ค่ะ ที่บ้านพนาหนองหินหมู่ 7 นะคะ
อ้าวน้อง
ชื่อ
ชื่อบุ๋มก็แล้วกันนะคะ
ชื่อเล่นชื่อบุ๋มก็แล้วกัน
คุณบุ๋ม
อ๋อคุณบุ๋มนะ
คุณบุ๋ม
คุณบุ๋มว่าลำต้นทุเรียนสวยไหม
อันนี้
สวยไหม
สวยค่ะ สวยเพราะว่ามันต้นใหญ่แล้วก็ใบมันก็จะ
สวย
นี่ไม่มันจะแตกไงมันเนี่ย
มันแตกอย่างนี้ไม่ต้องตกใจ
มันแตกงาไงลายงาอย่างเนี่ยฮะ
โตเร็ว
แตกลายงาก็คือเซลล์ข้างในเขาเบ่งนะครับ
โตเร็ว
มันจะโต
โตเร็ว
เนี่ยมันจะแตกใบมันจะถีบออกไงเนี่ย
นะ
ทุเรียนก็
มันจะถีบ
ใบทิพ
ต้องดู
เห็นไหม
ทุกลักษณะนะครับ
เนี่ย มันไม่ได้เป็นโรคเห็นไหมเนี่ย
ดูลำต้นด้วยดูกิ่ง
ดู
ดูใบ
มันนี่มันจะแตกลายงาไงนี่เห็นไหม
ที่เขา ไม่มีโรคเรื่องรากเน่าโคนเน่าไอ้พวกใบท็อปเขาไม่มีนะครับเนี่ยเน่าเน่าตามมีแผลมีอะไรนะครับ เมื่อก่อนมันมี
ไม่ถ้ามันมีแผลเราก็ผสมยาอาดีละไปก็สาดใส่หน่อย
ฮะ อ๋อเหรออ้าว
อย่าไปขูดนะไม่ต้องไปขูดไปปาดจะถึงเลยนะ
เห็นแกแนะนำอยู่อะค่ะ
ฮะ
แกแนะนำให้ทำ
ไม่ต้อง
เออใช่ถูกต้อง
ถ้าลองว่าถ้าเราไปปาดให้ลึกถึงแก่นน่ะ
อ่ะ
ครับ
มันจะแผลที่ยากหาย
ครับ
อยากหาย
แต่ที่นี่เราไปขุดไปก็เขี่ยหรือไม่เขี่ยผมก็เอาสาดใส่ก็หาย
ครับ
สองเวลา
เนี่ยรอยจุด
อ๋อ
สามเวลาหายแล้ว
เออ
เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยดูรอยเป็นนี่เนี่ยเต็มเลยนี่
ครับ
แห้งหมดอะ
หมดเมื่อก่อนเนี่ย
ธรรมดาก็เอาอะไรทาสีแดงแล้ว
แต่เมื่อก่อนยังไม่ใช่นี่จะใช้ปูนครับปูนกินหมากทา
ฮะ
ครับ
นะถ้าแนวก่อนเนี่ยปูนกินหมาก
เออนะเอา
ครับ
บอกเบอร์เขาหน่อยสิเขาเผื่อมาเยี่ยมสวนนะอ่ะเออ เอา
0898453761
คุณประเสริฐ
คุณประเสริฐครับชื่อเล่นชื่อลุงมงอ่ะคนก็รู้จักมาก
อ๋อนี่สวนนี่สวนอยู่ที่
ส่วนทุเรียนตัวอย่าง
สวนอยู่ที่โชคชัยครับ
อำเภอโชคชัย
ติดเขตหนองบุญมาก
บอกอาจารย์ด้วยนะ
ฮะ
ส่วนตัวอย่าง
ไม่ใช่ปักธงชัยนะโชคชัยนะ
โอ้วันนี้ลืม
เมื่อก่อนส่งทุเรียนไม่ให้แกบอกว่าปักธงชัยว่ากันอ้าว
<laughs>
ปักธงชัย
เอาโชคชัยแล้วกันอำเภอโชคชัยนะครับมาชมสวนของลุงได้เนาะ
โชคชัยเพื่อโชคชัยครับ
ก็สรุปว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่จะเริ่มกักน้ำแล้ว
อ่า
ครับครับ
เราก็ยังไม่ต้องตัดแต่งอะไร เรารอจนกว่าที่จะตัดแต่ง
อ่า
ให้ดอกออก
เออ
ครับครับ
หลังจากนั้นก็เราก็เอาใบคลุมไว้อย่างเงี้ยเราจะให้น้ำไม่ค่อยมากเท่าไหร่ก็ได้เพราะว่า
ครับ
จะบังแสง
ครับ
แต่ช่วงที่ลูกออกอะไรเงี้ยเราก็ค่อยๆตัดแต่งบ้าง
อ่า
มาขอบคุณด็อกเตอร์กับอาจารย์
ใช้แล้วสวย อ่ะ
อย่างมากๆเลยครับเพราะว่า
มา
คือพวกผมก็ทำอะไรไม่เป็นนะเนาะคอยได้ว่าจะอธิบายแบบไหนยังไง
พอเรียนรู้ไปเนาะเออ
เดี๋ยวก็เก่ง
แต่
เดี๋ยวเก่งเนาะ
ปีที่แล้วมาไม่สวยปีนี้มาผมมาสวยกว่าปีแล้วเยอะเลยตั้งแต่
อืม
ด็อกเตอร์กับอาจารย์มาแนะนำอ่ะ
อ๋อปีที่แล้วจะได้ตอนที่เขาไม่ลูก
สวยกว่า
ที่ขอบคุณนี่ผมว่าพอใจในต้นทุเรียนของตัวเองมากด้วย
เราไม่ได้มา
พอใจครับ
พอใจมากหลังจากใช้ RD251
พอใจใช่อะไร
ประสบความสำเร็จมาขั้นหนึ่ง
คือผมไม่ใช่อะไรแล้วไม่ใช่อย่างเดียว
ประหยัด
ครับ
ต้นทุนเนาะ
ต้นทุนประหยัดต้นทุน
แล้วก็สุขภาพดี
ครับครับครับ
อืม
คือตอนนี้นะมันแบบว่า เราทำสวนเนี่ยเนาะเราทำสวนเอาเงินเนาะ
ครับ
คือเราอย่าไปใช้เงินทำสวนนะมันจะไม่เหลืออะไร
<laughs> ครับ
คือเราใช้ของถูกของถูกของดีมันก็จะประหยัดต้นทุน
ถูกแล้วดีด้วยคุณภาพด้วยเออครับ
ใช่ถูกแล้วดีด้วย
อันนี้
ครับ
นั่น
ถูกเหรอ
ถูกครับ
600เลย
บางคนว่าแพงนะ
600ถูกเหรอ
ไม่ถามว่าแพงไหมมันไม่แพงคือใช้เราได้ผลใช่
อ่ะเออบางคนว่าผมแพง อ่ะ
ถ้าใช้ไม่ได้ผล300ก็แพงครับ
อ๋อ
เนี่ย ใช่ไหม
ก็เหมือนเราเสียตังค์ไปฟรีๆว่างั้นเถอะ
<laughs> เออเออ
ใช่
ไฟในใจ ไม่เคยหมดลง แต่ยังคง ลุกโชนมีพลัง แม้ใจเจ็บเหลือเกินต้องเดินบนเส้นทางตามความหวัง ความฝันของชีวิตเรา